นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ กี่วิกฤตที่พระองค์ทรงช่วยราช กี่รอยบาทที่พระองค์ทรงก้าวยำ กี่แนวทางที่พระองค์ทรงแนะนำ มีเกินจำมากเกินจดเกินทดแทน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระคุณูปการต่อปวงชนชาวไทยเป็นอย่างมาก เพราะกี่ความยากแค้นของประชาชนที่พระองค์ทรงเยียวยาให้ กี่ความขัดแย้งของมวลชนที่ทรงหาทางออกให้ กี่วิกฤตของประเทศชาติที่ทรงคลี่คลายให้ พระองค์ใช้ศาสตร์แห่งพระราชามาสร้างคุณเสริมค่า พัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้า โดยใช้โครงการในพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการ แม้ในคราวที่ประเทศไทยประสบกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ ก็ได้พระราชทานศาสตร์ของพระราชา นั่นคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอนให้พสกนิกรชาวไทยรู้จักพึ่งตนเองในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจแก่สังคม สร้างเสริมความมั่นคงแก่ประเทศชาติ พระองค์สอนให้คนไทยรู้จักความสันโดษ ความยินดีด้วยของของตนด้วยเรี่ยวแรง และความเพียรด้วยความชอบธรรม ความยินดีด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ความรู้จักอด รู้จักออม รู้จักอิ่ม รู้จักพอ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง กล่าวว่า สันตุฏฐีปรมังทนัง แปลว่า ความรู้จักพอเป็นยอดขุมทรัพย์ ความยินดีด้วยปัจจัยสี่ซึ่งมีสามประการดังนี้ หนึ่ง ยถาลาภสันโดษ ยินดีตามที่ได้ หมายความว่า ตนหาสิ่งใดได้ก็ยินดีในสิ่งนั้น เช่น ประกอบแต่อาชีพสุจริต จิตไม่คิดฟุ้งซ่าน เห็นเขามีอะไรก็ไม่จำเป็นต้องมีตามเขา สอง ยถาพละสันโดษ ยินดีตามกำลัง คือตนทำเต็มที่ตามศักยภาพที่มีอยู่ และได้มาแค่ไหนก็ยินดีแค่นั้น ไม่ยินดีอยากได้เกินกำลัง เช่น ไม่ต้องลำบาก บากหน้าไปกู้หนี้ยืมสินจนเกินกำลัง ตามที่เราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ข่าวการทวงหนี้โหด ดอกเบี้ยเงินโหด นั่นก็เพราะเราไม่รู้จักกำลังของตน สาม ยถาสารูปะสันโดษ ยินดีตามสมควร หมายถึง ยินดีตามที่เหมาะสมกับตน ทั้งในแง่เพศภาวะ ฐานะทางสังคม และแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักว่าการพออยู่ พอมี พอดี พอใช้ เป็นสิ่งประเสริฐสุด รู้จักตนของตน มองตนเองออก บอกตนเองได้ ใช้ตนเองเป็นอย่างเหมาะสมและสมควร ทั้งสามประการดังกล่าวข้างต้น คือพุทธพจน์ที่สอนพุทธบริษัท แล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงต่อยอดคำสอนนั้นเพื่อประชาชนชาวไทย นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางสังคม โดยมุ่งให้คนไทยอยู่ได้อย่างมีความสุขตามอัตภาพของแต่ละคน และป้องกันมิให้เกิดความขัดแย้งอันเกิดจากความแตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความแตกต่างกันในด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเป็นที่มาแห่งการแสวงหาแห่งความมิชอบ ทำให้เกิดการทุจริต คอร์รัปชัน ตามมาในทุกชนชั้นของสังคม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความพอดีที่พอเพียง อันจะเลี้ยงชีพตนให้เป็นสุขได้นั้น ไม่ใช่ว่าได้ในสิ่งที่ตนอยากได้ เป็นในสิ่งที่ตนอยากเป็น และที่สำคัญต้องพอใจในสิ่งที่มี พอดีในสิ่งที่ได้ จับจ่ายใช้สอยอย่างมีสติและมีประโยชน์ ยากำหนึ่งอาจเพียงพอต่อกระต่ายหนึ่งตัว แต่อาจไม่เพียงพอต่อวัวหนึ่งตัว ยาหนึ่งฟอนอาจเพียงพอต่อควายหนึ่งตัว แต่อาจไม่เพียงพอต่อช้างหนึ่งตัว เราประชาชนคนไทยจึงควรมีปัญญา ฉลาดรอบรู้ในการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทอง จะได้ไม่ตกเป็นทาสวัตถุนิยม อิทธิพลของสังคมบริโภคตลอดไป ความพอดีที่พอเพียงเลี้ยงชีพสุข ปลดปลอดทุกข์ไร้กังวลเรื่องหนี้สิน รักสันโดษใช้ตามมีที่พอกิน ชั่วชีวินมีแต่สุขทุกมลาย